ยินดีต้อนรับสู่บ้านวันวันครับพี่น้อง สวัสดีนะครับ
แล้วก็เขาก็หัก2 บาทเราดิ
มื้อนี้ครับพาทีมช่างมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอวิเชียรบุรี
ยิ่ง
พาทีมขนย้ายครับพี่น้องขนย้ายส่งงาน
ยิ่งไม่เต็มวันถ้างั้นบอกเขาเต็มวันนั่นน่ะแล้วแก
พามา6หนุ่มนะครับ เสร็จงานแล้วพี่น้อง
เพราะว่าเป็นตู้ซีอุตส่าห์โม้ไว้เยอะมันต้องแกะอย่างนั้นอย่างนี้
แวะมากินข้าว ไก่ย่างวิเชียรบุรีครับสามแยกวิเชียร ลานตะแปะ เจ้าเก่า เจ้าแรกของเมืองวิเชียรบุรีครับพี่น้อง มาชมบรรยากาศครับว่า เป็นจังไดภายในลานครับ
มีสีดำแดงน้ำเงิน
ง่ายๆครับพี่น้อง จัดไปครับส้มตำอันดับแรกส้มตำ2จานมาแล้วครับส้มตำ2จานครับ
สีแดงกับสี
ชิมพี่น้องสีสัน
นี่
ว่าจะแซ่บบ่
มีดำแดงกลม
มาครับมา
ดำแดงกลมกลมก็น้ำเงินโอเค แดง
สีสันพอไปได้ครับ
ไอ้ดำเนาะดำน้ำเงิน
สุดยอด รสชาติแซ่บครับพี่น้อง ตำส้มปูปลาร้านัวๆ
น้ำตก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 
กินข้าวกินน้ำพี่น้องก่อนจะเดินทางกลับนะครับกรุงเทพ บ่ได้ถึงตัวเพชรบูรณ์ครับพี่น้องอยู่แค่อำเภอวิเชียรบุรี กรุงเทพวิเชียรก็200กว่าโลครับพี่น้อง วันนี้พามาก็หลายหนุ่มครับ บ่าว 2A หมูอ้วน100 โล ช่างพรช่างอ้วน ช่างเต่า ทนทน พี่วันวัน ช่างพรยกมือให้ครับ แซ่บๆน้ำตกพี่น้องน้ำตกมาแล้ว2จาน ข้าวเหนียวมาแล้วครับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวคนละ3ถุงพี่น้อง รอบแรกคนละถุง ตามมาด้วยไก่ย่างวิเชียรนะครับ กับบ่แพงครับพี่น้องกับตัวหนึ่งก็ประมาณ200ครับ ตัวใหญ่ๆ ตัวนี้200ครับ มา2ตัว น้ำจิ้มรสเด็ดครับน้ำจิ้ม แซ่บๆครับ มากินน้ำกันเด้อครับเด้อ
โอ้ก่อนวะ สวยมากเลย ยอดอ่อนยอดอ่อน
พาทีมช่างมากินมา ส่งงานครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กัน
นะ เป็นยังเนาะเอากินโต๊ะเขา
เราจะไปไหน
ช่วงนี้ฝนตกบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนรักษา สุขภาพนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ช่วงนี้เพชรบูรณ์ก็ฝนเพิ่งตกไปนะครับตกไปเมื่อคืนเนี่ย เดินทางออกมาตั้งแต่ตี 4ครับพี่น้อง มาถึง7 โมงเช้า แล้วก็ลุยงานแต่เช้าครับพี่น้อง มามาครับแซ่บๆน้ำกัน ครบแล้วครับ บ่พอค่อยว่ากันไหม ไก่ตัวใหญ่ๆ น้ำตก ส้มตำพี่น้องอย่างละ2 2 2 2ข้าวเหนียวร้อนๆ นานๆที่ครับมากัน6คนปกติมาแค่4นะครับ ทีมขนย้ายนะครับทีมขนย้ายทีมส่งงาน บ่ได้กินข้าวเหนียวนานพี่น้อง โดนๆเที่ยกินเที่ยนึง
สั่งเขาไหม
อยู่ในเหตุการณ์
ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับถ้าชมคลิปนี้จบแล้วก็
แข็งละลายแล้ว สั่งใหม่ได้
ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับ อากาศเปลี่ยนแปลง ขอให้ทุกท่าน รักษาสุขภาพครับ อย่าเจ็บอย่าจนขอให้ปังๆกันทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้สักนี้นะครับ
เพราะว่าใส่ถุงเดียวเพราะว่าท้องมันไม่ดี รู้สึกว่าตัวเองท้องไม่ดีเลย เลยใส่ไปถุงเดียวดีกว่า
เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีคร
คือัมากินเลย
บ